สวัสดีตอนสายๆอยู่สวีเดนจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายโสกะอยู่บ้านอยู่เฮียนอยู่ครัวคือเก่าเนาะจ้ะตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเก้าโมงแล้ว เป็นจังไดเนาะหลังมือเลขออกพากันถือเลขบ่จ้ามีผู้โชคผู้หมานแน่บ่ ผู้ลางคนบ่สิว่าถืออยู่ถือกินว่าติ โอ้จักสิซื้อตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ อันแนวเฮาอันบ่รู้จักโตสิออกกันแหมซื้อเดาซื้อซาวไป ถ้าดวงบ่มีอีหลีก็บ่ถูกเด้อคันเงินนั่นเทวดาเนาะเงินเทวดา ผู้เพิ่นถูกน่ะอย่าไปสะอินสะอ้อนพี่น้องเงินเพิ่นนั่นตักตาศาสตร์ก่อนพุ่นน่ะ เงินเพิ่นตาศาสตร์ก่อนเพิ่นหัวก็ได้ผู้ลางคนก็ซื้อนำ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 แตะโตเก่าอยู่นั่นล่ะ ตะกี้ยายโสก็คือกันนั่นล่ะจ้ะ ไปที่นี่อันคิดไปคิดมา โอ้ยคันเหียบ่ออกน่ะมันบ่ได้ ดวงเฮาบ่มีมันบ่ได้ ถ้าดวงเฮาสิมีอีหลีนั่นบ่หาแต่ซื้อเลขดอกจ้ะก็ได้มาแต่ทางใหม่คือเก่าบ่หาแต่ลงทุน เออ หัวก็คิดได้ยังว่า คิดได้บัดใดบัดอันบัดเฒ่าแล้วบัดสิบ่มีแฮงหาแล้วยังค่อยคิดได้เห็นไหม ก็ยังดีก็คิดบ่ได้อยู่เนาะเออได้อีหยังกินง่ายมื้อนี้พุ่นน่ะ ย่างไก่ตัวบักใหญ่พุ่นเด้อมาเด้อไปสิไก่ย่างจ้ะพี่น้องไก่ย่างไก่อบ ย่างอยู่ในเตาอบเนาะ พุ่นน่ะเหลียงอุ้ยหุยอยู่นี่ล่ะแนวกินง่ายอ่ะ คิดอยากอันคิดอยากกินอัน ไก่ย่างปิ้งไก่แหมพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮาน่ะแหมเขาเจ้าขายอยู่น้ำผางทางนั่นแหม หอมห่วยห่วยเหลียงอุ้ยหุยอยู่ ก็เลยย่างกินก็น่าสนุก พุ่นน่ะแล้วเหรอจ้าเนี่ยกินง่ายเฮา อันนี้เป็นส้มผักแป้นเลยจ้ะพี่น้องส้มผักแป้นกับแจ่วแจ่วตาแดงจ้ะ แจ่วบักเขียเลียนเนาะแจ่วบักเขียเคี่ยเฮาจ้ะนี่ล่ะ ไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ กินซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะ มามาจ้ามากินข้าวนำกันบาทที่นี่ ข้าวง่ายข้าวง่าย พี่น้องได้หยังกินแลงกินง่ายเนาะ แซ่บหอมห่วยห่วยจ้ะพี่น้อง ส้มผักแป้น ซื้อผักแป้นสดมาตั้งแต่อัน ร้านเอเชียเพิ่นแหมไปพ้อพอดีพอดีเลย กินฮอดบ้านเฮาเนาะอันเพิ่นอันปิ้งไก่อันวิเชียรบุรีแหมพี่น้อง ปิ้งไก่ตำบักหุ่งนำข้างทางนั่นแหมโอ้ยไปทางอันอิหยังก็ไปทางเขาสวนกวางไปทางขอนแก่นเนาะ เขาเจ้าใหญ่กะจ้าร้านค้าอันร้านขายปิ้งไก่เขาเจ้าแหม ไปไม่มีเวลาเราเดินทางไกลจั่งสิไปจอดซื้อกินโอ้ยแซ่บแรง อันเว้าเรื่องอันซื้อเลขเว้าเรื่องเลขว่าทันแล้วจ้ะ อันตั้งแต่ยามเราซื้ออยู่พุ่นน่ะตั้งแต่ซื้อเลขอยู่พุ่นน่ะตั้งแต่สมัยแต่กี้ ไผฝันว่าจั่งใดก็มาตีใส่เลขพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงนั่นน่ะยามมื้อคืนนั่นน่ะรอๆเลขสิออก ไปหาขูดอัน ไปหาขูดนำต้นบักฮุ่งต้นอิหยังที่มียางนั่นแหมต้นบักฮุ่งต้นนั้นไม้ต้นไหลนั่นแหม อัน ต้นกล้วยนั่นแหมไปหาขูดนั่นแหม แล้วก็เอาแป้งไปทาไปเอาแป้งไปทาแล้วก็เอา ถือเทียนไปเนาะ ไปเป็นหมู่เด้เกี่ยว อันความเสี่ยงความอันอิหยังก็ความจากอัน ความหวังความหวังของคนจนคือเพิ่นว่าน่ะเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ ถือก็บ่คุ้มค่าดอกจ้ะพี่น้องถือ ถือสมมุติว่าเฮาถืออยู่อัน ห้าพันแม่นบ่ถือห้าพันงวดรุ่นมาอยากได้เงินหมื่นเด้บาดนี้อยากได้หมื่นอยากได้แสนเด้บาดนี้ ไผว่าตัวใดมาก็ซื้อซื้อซื้อรัดไว้ซื้อเลขว่าซื้อเลขรัดไว้มันมีอยู่บ่ซื้อเลขรัดไว้ ซื้อรัดไว้ซื้อกันไว้เพิ่นว่าปานว่าเพิ่นนั่น ปานว่าเพิ่นพ่อไว้แล้วซื้อรัดไว้ปานงัวปานควายเอาลงปานนั้นอิหยังก็ล่ะ ปานว่าไปรัดอันงัวรัดควายอันน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาหั่นแหม ซื้อเลขรัดเพิ่นน่ะเพิ่นว่า อืม มันม่วนเด้พี่น้องอันรอๆเลขสิออกม่วนเด้บาดที่นี่อันไปอันเปิดวิทยุฟังแม่นบ่บาดที่นี่ไปนั่งซุ่มกันท่าฟังท่ารอเลขออกถ้าไปรุ่นเลขกันแหม ถ้าบ่ถูกแล้วบาดที่นี่อัน จนสิเป็นลม อันผู้ลางคนซื้อเบิดหลายหลายเนาะ จนสิได้เป่าน้ำออกกัน ยายโสก็เอานำหมู่คือกันละเว้ยบาดนี้ เทิงม่วน เงินบ่มีดอกแต่ว่าม่วนม่วนพี่น้อง ผู้ลางคนน่ะไปเซ็นเลขเพิ่นไว้เด้ เซ็นเลขไว้เลขออกจั่งค่อยเอาพุ่นน่ะเพิ่นหวังว่าเพิ่นสิถูกเลขจั่งค่อยสิให้ บาดนี้ก็ เลขออกแล้วบ่ถืกก็ติดไว้ <laughs> ติดไว้แต่เซ็นรอบใหม่รอบหน้าเอาไปเอามาติด ติดหนี้เจ้ามือเลขหลายซั่นล่ะเพิ่น ผู้ลางคนก็ ถูกเลขถูกเลขหักเอาเงินเลขแล้วจั่งค่อยเหลือ เหลืออันเจ้ามือเพิ่นแล้วจั่งค่อยเอามาจ่ายจั่งซี้นะ หักเอาเงินเซ็นไว้เนาะ มาคิดซุมื้อนี่โอ้ยบาดได้แท้เงินที่แน่นอนก็คือเงินเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเอาเนาะ ขายสิ่งขายของเอาจั่งค่อยได้เงินบาดได้แท้ อืมแซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ กินกับหยังก็แซ่บเนาะ ว่าแต่หิว กินข้าวอิ่มแล้วว่าจะไปซื้อของพี่น้องว่าจะไปซื้อของอยู่ร้านเอเชีย ไปหาซื้อเหยื่อมาไว้ก่อน ไปหาซื้อเหยื่อบ่ว่าอยู่เมืองนอกเมืองไทยพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ได้เงินมาแล้วก็มาไปซื้อจ้ะ เหลือกินเหลือใช้ก็จั่งค่อยเก็บ อยู่ไสคันเราใช้เงินบ่ประมาทคันเราใช้ชีวิตบ่ประมาท มันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจ้ะ คันเรารู้จักอันซื้อรู้จักใช้รู้จักกินเนาะคันเราประมาทกับชีวิต คันเราใช้เกินตัวมันจั่งค่อยสิบ่ยั่งอยากอยู่เมืองนอกก็บ่ยั่ง บ่แม่นว่าอยู่เมืองนอกนั่นหาเงินได้หลายเงินสิหลายมันบ่แม่นเด้มันอยู่กับเฮาใช้พร้อมจ้ะ เจ้าสิหาได้มื้อละแสนละล้านเจ้าก็บ่ยังให้เจ้าอั่นใช้บ่เป็นบ่รู้จักกินเป็นจักเก็บ บ่รู้จักเก็บจักกำพี่น้อง ไก่นี่ยายโสมักกินอันหนังๆมันกินหนังกินขากินอีหยังมันจังซี่นะมันจังแซ่บพี่น้อง เนี่ยมันจะมันจะแท้ยายโสก็บ่มักเลย จ้าตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วจ้ายายโสก็สิเตรียมตัวไปซื้อของก่อนเนาะออกไปทางนอกก่อนจ้า หานุ่งเสื้อกันหนาวก่อนบาดที่นี่เบิ่งอากาศแล้วจ้า ขนาดสามโมงสี่สี่โมงกว่าแล้วพี่น้องตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วก็สี่โมงเช้านะ ก็ซ้ำนี่แหละจ้าเห็นแสงพอแวบๆนี่ละ คลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่เข้ามากดติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every